ว่ากันด้วยเรื่องการเสริมดวงเสริมโชคในเกมนี้ตั้งแต่คูณสองคูณสี่มีมานานแล้วเราใช้มาทุกครั้งยังไม่เห็นผลอะไรเลยวันนี้เราเดินทางมาถึงคูณแปดนะครับในคลิปนี้เราจะมาทดสอบดูว่าคูณแปดในเกมนี้นั้นจะเสริมดวงให้เราได้แค่ไหนแล้วก็อย่าลืมนะครับนี่คือเสื้อนำโชคของผมใส่ไปเหอะจะโชคดีไม่โชคดี I'm Lucky เสื้อนำโชคแน่นอน ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนี่คือคูณสอง สองร้อยสี่สิบเก้า Robux มา นี่คือคูณสี่ หนึ่งพัน Robux สิบห้านาทีโอ้โหแล้วไม่ทับนาทีด้วยนะนาทีต่อกัน แล้วก็แน่นอนครับคูณแปดมาใหม่ล่าสุดบวกอีกสิบห้านาที
สามพัน Robux Robux
ทั้งหมดสี่สิบสี่นาทีนะครับหมดแล้วแค่นี้คูณแปดเรามาดูว่า จะมีใครวิ่งออกมาจากตรงนี้บ้างอย่างน้อยๆอย่างน้อยๆเลย เราต้องเห็น secret ในระหว่างที่รอนะฮะเรารอฟังเสียงเราใช้ตัวที่มีอยู่ไปรวมแล้วกันจะได้มาโล่งๆโอ้โกโกเฟนโตเอเลเฟนโตมาตัวแรกเลย
Coco Fanto Elefanto. Tralalelo tralala.
ตาลาเลโลตาลาล่าเฮ้ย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 ใช้ได้ใช้ได้อาจจะไม่เก็บ Brainrot God ตั้งไว้ก่อนเดี๋ยวที่มันจะเต็ม อันนี้ลบไปเลยแล้วกัน บ้านจะได้โล่ง ดูซิว่าคูณแปดจะเพิ่มโชคได้แค่ไหน คูณแปดนั้นจะมายังไงคูณแปดจะมีตัวอะไรมาบ้างแล้วมี secret อีกไหมหมดหรือยัง secret ข้างบนบ้านยังเหลือสักตัวสองตัวไหมอ๋อเหลืออยู่เก้าอี้เก้าอี้คัดคัดคุดคุดอ่ะส่วนสึนามินะครับที่ออกเข้ามาในเกมเนี่ยตอนแรกคนก็กลับมาเล่นเยอะอยู่นะเกมนี้แต่ว่าตอนนี้คนเล่นเหลือแสนเก้าแล้วครับคนเล่นหายไปเยอะมากเพิ่มโชคในการฟิวส์สิบห้านาทีสี่เก้าเก้า อืม โอเคแล้วก็ต้องใช้เงินในการเปิดออกมาอีกหนึ่งร้อยสี่สิบห้า Robux
Los Trios.
รอสเตรียลใช้ตัวเดิมรวมออกมาเป็นตัวเดิมโอ้ว้าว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  ว้าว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 เจ้าหมึกที่ไม่ได้เห็นมานานตัวแรกมาแล้ว
Trippi troppi troppa trippa.
secret เคลียร์บ้านไปเลยครับเคลียร์บ้านไปเลยลบไปเลยตัวนี้โอเคครับผมมี secret อยู่สามตัวเอาตัวนี้มาอยู่ข้างล่าง
Trippi troppi troppa trippa.
ทริปปีทรปาทริปา Brainrot God
Trippi troppi troppa trippa.
ทริปปีทรปาทริปาสามตัวเข้าไปแล้ว
Trippi troppi troppa trippa.
เฮ้ย Brainrot God ตัวใหม่ๆหน่อยซิที่เรายังไม่ได้อะ secret ด้วย secret ด้วยแล้วก็ โอ จี ด้วย โอ จี เดินออกมานี่คือแบบจะเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มาก
Tralalelo tralala.
ตราลาเลโลตาลาลาเก็บมามาแต่ตัวเดิมๆแฮะตัวเก่าๆตัวใหม่ๆมีตั้งหลายตัวทำไมไม่มาเนี่ยตัว ใหม่ๆอ่ะอ๋อดิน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 เป็นโกโอเค
O din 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 dun.
ครับ
O din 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 dun.
ก็ถือว่า Brainrot God ก็มาเรื่อยๆอยู่นะ
Aquanaut.
นี่คือโอ้ Brainrot God Aquanaut เจ้านักบินอวกาศที่อยู่ในทะเลโอเค
Aquanaut.
มารวมหน่อย secret เดี๋ยวค่อยรอ secret เคลียร์บ้านไปเลย อืม Brainrot God Aquanaut มาสองตัว ตราลาเลโลตาลาลา
Tralalelo tralala.
เออพอดีเลย <laughs> ครบอย่างสี่ตัว ครบแล้ว โอ้มีตัวนี้ด้วยเหรอ Lost Trio อยู่ในนี้ด้วย หนึ่งร้อยสี่สิบห้า Robux เผื่อจะเป็น Secret Lost Trio
Tralalelo tralala.
ตาลาเลตาลาล่าอีกแล้ว โอ้ ใคร เนี่ยโบบาเพนด้าโอ้โบบาเพนด้าแล้วก็ตราลาเลโลตาลาลา
Boba panda. Tralalelo tralala.
มากี่ตัวแล้วเนี่ยตาลาเลโลตาลาลามาได้มาแล้วก็มารวมซะตัวใหม่อือฮึแล้วก็ตราลาเลโลตาลาลาแล้วก็จิราฟาเซเลสเตรโอเคมีตัวใหม่ไหมออกมาเป็นตัวอะไรบ้างก็เหมือนเดิมฮะโอ้เจสกีโดฟินเจสกี
Dolfini jet skini.
อ่าซิ่งมาเลย dolphin <laughs> มีขาเหมือนตาลาเลโลตาล่าไม่พอสามารถขี่เจตสกีได้ด้วยความสามารถพิเศษเพิ่มเติม
Tralalita tralala.
ตาลาลิต้าใช่ไหมอ๋อตาลาลิต้า secret ไหม Brainrot God Brainrot God Brainrot God
Tralalita tralala.
O din din
โอดินดินดินดุน
Din dun. O din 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 dun.
ก็กลายเป็นว่า Brainrot God มาง่ายขึ้นแต่ secret ก็ยังยากเหมือนเดิม
Coco fanto elefanto.
ก็ก็ฟันโตเลฟันโต Brainrot God ตัวใหม่ๆเพียบเลยนะเดินออกมามีแต่ตัวเดิมตาลาลิตาตาลาลาอืออ่ะโอเค ขาดอีกตัวหนึ่ง
O din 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 dun.
อ่ะพอดีเลยมาเร็วมากมาทีมากครับ Brainrot God ถือว่าเป็น common ของ การ boost คูณแปดโอ้รองเท้าเพิ่งเห็นรองเท้าสวยนะเนี่ยเปลี่ยนคู่ใหม่หรือเปล่าเมื่อก่อนไม่น่าใช่คู่นี้อะไรมาอีกอะมาแต่ตัวเดิมๆโอดินดินบ้างเจ้าช้างบ้าง
O din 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 dun. Coco fanto elefanto.
ตาลาเลโลตาลาล่าบ้างรอสทริโอหน่อย secret โอ้ golden golden
Dolfini jet skini.
โดฟินีเจสกินี่
Lucky block.
Lucky Block อะไรเนี่ยนี่มันคืออะไรอ๋อเป็นโกเหรออ๋อ
Lucky block.
นึกว่าเป็นแบบใหม่โอ้เหลือยี่สิบห้านาที
Giraffa celeste.
เออเจลิฟาเซเลสเซ
Giraffa celeste.
พูดถึงก็คือความเค็มนี่แหละฮะที่เป็นปัญหาของเกมนี้มันตามหายากเหลือเกินตัวหายากๆเนี่ยอ่ะรวมได้อีกตัวหนึ่งมา
Trippi troppi troppa trippa.
เจ้า dolphin เก็บไว้แล้วกันผมชอบตัวนี้น่ารักดีอืมเจ้าช้างจีราฟาเซเลสเตรแล้วก็เจ้าทริปปี้ทอปปาทริปปาทุปปา
Coco fanto elefanto.
อ่ะแล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวนี้ dolphin dolphin golden ตัวธรรมดาเก็บไว้มีตัวอะไรบ้างก็เหมือนเดิมโอ้ปากกามากมัดเอ้ยแต่
Pakramat mamat.
Brainrot God นะตัวนี้
Pakramat mamat.
ประกมัดมามัด สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์
Cacasito satalito.
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อเจ้าดาวเสาร์ไม่ใช่ดาวเสาร์ดาวเทียมเจ้าหนูดาวเทียมโอ้ขี่เจ็ตสกีมาเยอะเลยวันนี้
Dolfini jet skini.
เอาล่ะ Brainrot God เรามีอยู่หนึ่ง สอง สามอันนี้ต้องรอเปิดอ่ะรอก่อนแล้วกัน boost เซิร์ฟนี่น่าจะไม่ค่อย work แต่พลังของเสื้อนำโชคนั้นอาจจะ work ก็ได้เสื้อนำโชคส่งพลังมาหน่อย
Ketupat kepat.
เคตุปัดเคปัด secret ไหม secret ครับโอ้นี่คือครั้งแรกที่เคตุปัดเคปัดออกมาอย่างนี้นะครับเคตุปัดเคปัดเป็น golden ด้วย
Ketupat kepat.
นี่คือตัวไม่ใหม่หรอกแต่ว่าตัวนี้เหมือนจะยังไม่เคยได้ด้วยเดินออกมาเองโดยไม่ต้องแบบ admin abuse เป็น golden เดินได้เท่มากเคตุปัดเคปัดนี่คือ secret ครับผมว้าวไปอยู่ในตู้รวมเคตุปัดเคปัด
Trippi troppi troppa trippa.
ทริปิ ทรอปาทริปอีกแล้วครับผม ก็จะออกมาแต่ละตัวอามารวมให้หมด Secret แล้วก็ Secret แล้วก็ Secret นะครับ รวมไป ครับผมแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเจ้าตัวนี้ครับผมแมลงสาบ ออกมาเป็นตัวไหนบ้างอ๋อมีตัวใหม่มีตัวใหม่ เจ้าเบคอนกับเจ้าไข่ต้ม ตัวใหม่เลยตัวใหม่เลย
Tralalelo tralala.
อะอะไรมา เอาตาลาเลโลตาลาลา
Hello.
Los Trios.
ลูสตริวแต่ตอนนี้ก็น่ารักไม่ได้ว่าไม่ได้ว่า
Tralalelo tralala.
น้ำทะเลหนุนสูงหรือไงช่วงนี้ ฉลามขึ้นมาเต็มเลยแม้มีตั้งสามตัว ออกตัวเดิมตัวซ้ำ Lost Trio กี่ตัวแล้วอ่ะ Lost Trio เมื่อกี้ ไปตาลาเลโลตาลาลาไปตราลาเลโลตาลาลาตาลาลาแล้วก็อีกตัวหนึ่งเจ้าพิชุนในมากินะ โอ้บ๊อบบ้าบ๊อบบ้า
Boba Panda.
บ๊อบบ้าแพนด้า แพนด้า ชานมไข่มุกเออ
Truzzo Turbo tremila.
อ่าเทอร์โบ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 สามพันใช่ไหมเนี่ยไป
Treno Struzzo Turbo tremila.
โอเค เหมือนเดิมอ๋อสิบแปดเปอร์เซ็นต์อันนี้เยอะขึ้นตอนที่เราต้องการนายนายก็ต้องออกมานะ Lost Trio อ๋อ
Tralalelo tralala. Boba Panda.
อันนี้อีกแล้ว
Tralalelo tralala.
เนี่ยยี่สิบตัวได้นะผมว่าเวลอตก็อดแล้วก็อควานอตอควานอตอควานอต
Aquanaut.
อืมอืมสามสิบสองเปอร์เซ็นต์แน่โอ้ ไอ้
Los Trios.
Lost Trio เป็น diamond ด้วยโอ้ว้าว
La vacca Saturno Saturnita.
ราวาสกาสตูกาสตูนิตา secret ตัวที่สามครับ
La vacca Saturno Saturnita.
บอกแล้วพลังแห่งเสื้อนำโชคของผมขอตัวใหม่ๆหน่อยอีกสิบสามนาทีครับกับการ boost เซิร์ฟคูณแปด หมดแล้วหมดเลยอันนี้เป็น Brainrot God มาอีกแล้ว
Aquanaut.
อากุนอต
Trippi troppi troppa trippa.
ทริปิท รอปาทริปา สี่ตัว กี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ Lost Trio แน่นอนที่เป็น secret กี่เปอร์เซ็นต์นะสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยโอ้โหเยอะมาก มาแน่ๆใช่ไหม Lost Trio อีกตัวหนึ่ง
Boba Panda.
เหลืออีกเจ็ดนาทีหวังว่าจะมี secret มาอีกนะ
O din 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 dun.
โอ้ดินดินดินดุนตาลาลิตาตาลา
Tralalita tralala.
ลา
O din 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 dun.
ไปเลย ไปรอก่อนนะเดี๋ยวค่อยรวม
Tralalita tralala. Giraffa celeste. Trippi troppi troppa trippa.
ทริปิทรอปาทริปาทรุปาอ่า Brainrot God ไปรวมอีกสักรอบหนึ่งไม่งั้นไปเล่นที่สึนามิน่าจะง่ายกว่านะฮะถ้าต้อง boost เซิร์ฟแบบนี้ โอเคมา กี่เปอร์เซ็นต์แปดเปอร์เซ็นต์
Boba Panda.
ห้าสิบวิสุดท้ายสี่สิบวิสุดท้าย
Tralalita tralala.
โอ้มาอีกตัวหนึ่งแถมก่อนไปครับ ตาลาลิตาตาลาลาห้า
Tralalita tralala.
สี่ สาม สอง หนึ่งและนี่คือการ boost คูณแปดที่สิ้นเปลืองมากๆ boost ไปได้ secret มากี่ตัวเดี๋ยวสามตัวใช่ไหม สามตัว รวมมาได้ตัวหนึ่งเป็นสี่ตัวโอ้โห เปลืองเปลือง